แดดเริ่มมาแล้ว โอ้ย หอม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 ครับ
อืมให้คิวซีตรวจสอบก่อนนะ
โอ้ขั้วหนู ขั้วหนูนาเลพี่น้องอ่ะโทนี่ต้มจับชายซี่โครงยักษ์เราจะเริ่มแล้วครับนะสูตรอาม่า
สูตรอาม่า
อาม่ามาจากมณฑลยูนา ขนมจีนตีนไก่สูตรลุงเด่นใส่ใบมะกรูดเข้าไปยาย
นี่เอาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ใส่ต้นหอมเข้าไป
โอ้ยน่ากิน
นี่แล้วก็เวลามันจะฟินมาก นะ
แก้แห้งแก้แห้งนี่แหละได้ดีอ่ะ
นี่ มันร้อนนะ น้ำลายก็ไหล
แม่เอาไปซีกินแล้ว
อืม
นี่มีแต่อย่างเดียวเลย
อร่อยจริง โอ้มาสวัสดีตอนเช้าๆนะครับนะ สวัสดีครัวลุงเด่น Family นะครับเอ่อ Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะครับวันนี้บรรยากาศ หลังจาก ส่งท้ายปีเก่าเมื่อวานวันนี้เราก็จะมาต้อนรับปีใหม่กันก็มาหากินข้าวตอนเช้าๆครับมีหลายหลากหลายเมนูวันนี้นะก็ลุงเด่นจะทำเมนูแรกเลยนะครับ แต่เมนูหลักเมนูใหญ่ยังไม่ออกนะพี่น้องอันนี้จะทำขนมจีนน้ำยา น้ำยาปลานิลนะครับแต่ว่าใส่ตีนไก่พี่น้องเคยเห็นก็เนี่ยปลานิลสองตัว ปลานิลสองตัวแล้วมีพริกแห้งมีกระเทียม มีหอมแดงนะครับใส่ไปต้มมาด้วยกันเลยใส่เครื่องเยอะๆนี่ครับ ขนมจีนน้ำยาปลานิลแต่ว่าใส่ตีนไก่พี่น้องใส่ตีนไก่โลกว่านะครับนี่ นาเล่ก็จะทำเมนูหลายอย่างครับนาเล่ก็จะคั่วหนูพี่น้องอย่าเอ้ยด้วย อย่าเอ้ยก็จะปิ้งปลานิล นี่ ปิ้งปลาอบขี้ปลา
น่าจะนุนนานุนนา
นาเล่ก็จะ
มกไส้ป่า
มกใส่ปลาโอ้ยยายเอามาขึ้นละ อ่ะสวัสดีครับยายทัน อ๋อ จ้ะลืมดูบรรยากาศตอนเช้าๆดูครับ สวนโรงเรียนไม่มีทะเลหมอกแต่ว่าหมอกลงจัดเลยครับตอนนี้แปดโมงกว่าหมอกลงจัดเลยครับบรรยากาศดีดี บรรยากาศ บรรยากาศเหมาะมากนะครับดูบรรยากาศให้ดูหน่อยก่อนนะครับ โอ้นี่ ป๊าดโถ หมอกลงจัดน่าเที่ยวครับ ยายทันจะทำเมนู ซี่โครงหมูยักษ์ลองอยู่ครับยายทันจะทำเมนู ต้มจับฉ่ายอ่ารอบก่อนนู้นที่พี่สายเชียร์มาเที่ยวนะครับเรามีหมูย่างนี้แล้วมันเหลือแล้วก็เอาซี่โครงหมูย่างไงครับมาต้มเป็นจับฉ่ายน้ำซุปมันจะหอมครับมันจะหอมดี เดี๋ยวเราดูว่าจับฉ่ายของยายทันจะเป็นยังไงนะครับวันนี้อาม่ามาเอง อ่า มาจากมณฑลยูนา
ดูสูตร จ้ะ มันจะสูตรเหมือนกันไหม
เออ ใส่ปลาร้าเปล่ายาย
ปลาร้าไหม
ไม่ใส่นะ
จ้ะ
อ๋อสูตรนี้ไม่ใส่ปลาร้านะครับ
สูตรนี้ไม่ใส่ปลาร้า
อ๋อ นึกว่าจับฉ่ายยายทันจะใส่ปลาร้าวันนี้นี่ เดี๋ยว มาดูเมนูนาเล่ ของนาเล่บอกต้องอุ้ยให้เข้ากับหน้าตานาเล่หน่อยจะไปกินจบชงจับชงจับชาย
โอ้ยไม่เคยไม่เคยได้ยิน
นาเล่บอกโอ้ย ไม่ได้เคยได้ยิน <laughs> กินไม่เป็นนาเล่บอก
ต้องคั่วต้องลาบต้องจุ
นี่หนูนาครับ
โอ้ยมาทั้งทีปีใหม่ปีเก่าทั้งทีก็ให้มันมีหลากหลายอาหารมั่ง
หนูนาสามตัว อืม อืม จ้ะ อ่า หนูนาสสองตัวนาเล่ก็จะ
ได้แล้วก็ทำการเลยครับไม่ต้องพูดลำทำเพลง
จ้ะ ครับ อืม
ต้องยกมือใช้ไฟอะไรมากมาย
อ่า นี่
อืม
นี่ ผัดก็ผัดแบบ
เออมันบ้าน
เตาอย่างนี้เลยบ้านๆเลยเพราะว่าแก๊สเราหมดครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ว่าเราประหยัดนะแก๊สเราหมดครับ <laughs> ใช้
บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่ง
ครับ อ่า
คืนเลยเนี่ยเนาะ
ใช่
เออ บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งเราจะทำอะไร
ครับ บรรยากาศหมอกลงจัดๆเลยครับบรรยากาศโอ้ยถ้าถ้าเวียงเชียงรุ้งขนาดนี้ที่เชียงตุงคงจะหนาวกว่านี้ประมาณสัก ลบไปอีกสักสามสี่องศาน่าจะน่าจะหมอกจัดครับ ที่เชียงตุงโอ้นั่นเลยพี่น้องอันนั้นเลยสูตรนี้ไฟลุกไหม ไฟลุกบอ
จะเอาหรือเปล่า
เอาเอาสักหน่อยจ้ว
มามันก็มามามาได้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 
อืม อืม เดี๋ยวลองดูหนูนะเลยจะไฟลุกขนาดไหนครับ นี่
เนื้อก่อน
โอ้เอาเอาหนูไปลวนก่อน
หนูล้วนก่อนถ้าบึ้ม
อ่า
ป้า
นี่
ไอ้อันวันนั้นรวนเป็ดแบบนี้เนาะ
อืมวันนั้นทำเป็ดไม่มีวันนี้หนูมีนี่ หนูนาสดๆเลยครับหากินยากอยู่นะหนูนาแท้ๆดูสีสันหนูนี่ครับนี่เนาะ
ครับ ใหม่ๆเนื้อยังใสขาว
ครับ อืม
อวบเลยโรงเรียน
จ้ะ
อืม
ความอร่อยอยู่ตรงเตาที่นะครับ โอ้โห นี่อันนี้ยาเอ้ยยาเอ้ยจะกินปลาปิ้งครับตอนเช้านี้นี่ปลา อืม ปลาตัวนี่ครับต้อนรับปีใหม่ เมนูเราหลากหลายมีเมนูเยอะนะครับ <laughs> เราก็ติดตามกันไปยาวๆถ่ายแบบยาวๆให้เห็นบรรยากาศ ตอนเช้าๆ หมูก็กิโลสองร้อยยี่แล้วกินหนูดีกว่า
ไหนไอ้
วัวก็
ไอ้เอาเอาบักไอ้แรงแรง
อ๋อเดี๋ยวจัดให้เอาไปเลยเอาแบบไฟลุกนะเดี๋ยวนาเล่มองหาแล้วครับเดี๋ยวหาให้นาเล่ก่อน
แรงนิดนึง อ่า เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะยังไม่ใส่นะเดี๋ยวให้นาเล่คั่วแห้งๆก่อนเนาะ
คั่วแห้งก่อน
เดี๋ยวให้ดูอันนี้เมนูที่เราจะทำจับฉ่ายของยายทันครับนี่ พี่น้องดูปลาโทนี่เลยครับ ซี่โครง โอ้ยหมักอย่างดี เอามาสับๆจริงๆเอากินอย่างนี้เลยก็ได้นะกินอี้ก็กระลำแล้วครับแต่ว่าก็อยากจะกินเมนูหลากหลาย นะ นี่ต้มจับฉ่าย ซี่โครงยักษ์ครับนี่เราจะเอาซี่โครงนี่แหละไปต้มจับฉ่ายแต่ส่วนหนึ่งก็คงใส่ไม่เยอะครับแต่ที่เหลือเราก็สับกินกันได้เลย นะเดี๋ยวผมไปหาอะไรที่มันแรงๆที่นาเล่บอกก่อน เพื่อที่จะเอามาให้มันบัม สนั่นสวนนะครับ โอ้คุณนายมาแล้วคุณนาย จ้า พกแมวมาด้วยหนึ่งตัวอีกต่างหาก <laughs> บรรยากาศ
ลูกรักลูก
นี่
เนี่ยก็โตแตกปานนั่นเลยเจ๊
ผมแต่งตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้ว วันนี้ทำน้ำยาป่าตีนไก่ทำหลายเมนูยายทันจะทำต้มจับฉ่ายสูตรมณฑลจีนอยู่นา
เจ๊ โอ้นั่น นั่นเฮ็ดหยังกันนั่น
นะ
คือคักแน่ล่ะ
อุ้ยของนาเล่เนี่ย
อืม
ช่องเธอแล้วเนี่ยถ่ายถ่ายรอเธอมาเนี่ย
หนูอ้าวจริงเหรอ
เออ
ยายลีคือว่าออกมาวะ
ครับ
เออ
มาอยู่แล้วแต่ว่า เมื่อคืนนี่กำลังปรับสภาพใส่ปีใหม่อยู่ที่ช่วงนี้
อืม เออ เอาพี่น้องโอ้นาเล่ใส่ได้หรือยังนาเล่นี่โอ้พี่น้องดูครับไฟแรงมากไฟน่ากินมากเลยครับสุดนาเล่
ออกมากินข้าวพี่วะ
อันนี้ผัดหนูเหรอ
ผัดหนู
โอ้ย
คั่วหนูสุดนาเล่
ยังบักเยอะแยะก็บุ้งหมดกินกัน
สุดยอดเลย
ที่โค้งก็อยู่นี่
เออ ขัวให้มันเหลืองอลังทางเลยไปเลยเมื่อนี่
อืม
ขนมเส้นเอียงเขาก็ซื้อ
เราไม่รีบไม่เร่ง
ปลานี่เหลือกี่ตัวฮะ
น่ากิน
อืม
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ของย่าออก
ว่าเอา
จะไปมือจับมันก็ร้อนดิ
โอ้ยงในกัน
เอาอันนั้นออกมา
ทำมันกันลูก
ดูไฟแรงๆเลยนะครับตอนนี้ลุงเด่นยังเข้าใกล้ไม่ได้ครับไฟแรงๆ
ไอ้
เอาละพี่น้อง
ชัวใช่
บุ่มหมดแล้วเลยบุ่มบอ
โอ
บุ่ม บุ่มแต่ไม่เห็นครับเพราะว่า
้ โอ้โห
โอ้ยบุ่ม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 อยู่แต่ว่าโอ้โหนู่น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 ครับนี่ครับดับกลิ่นคาวนะ นี่ครับ มันแช่เย็นจัดมาหรือเปล่าไม่รู้
ไม่มันเลย เปลวมันบริสุทธิ์
อ่า ใช่เพราะแสงมันแรงตอนนี้แดดไล่เราแล้วครับพี่น้อง
อืม
นี่แหละเดี๋ยวเราจะคั่วใส่ใบกะเพราครับใส่ใบมะกรูดนี่ของยาเอ้ยปิ้งป่า
นี่ละ เพื่อความหอม
ปิ้งป่าปิ้งตีนไก่
ความนุ่ม อาหารป่ามันต้องเจออย่างนี้หน่อย
อุ้ยดู เตาถ่านงี้เลยครับ อ่ะ ครับเดี๋ยวรอดูจะฉาบฉายอันนี้
โอ้ปลา
ขนมจีนน้ำยาป่าปลานิลนะครับนี่ตัวเบิ่มเบิ่มเลย
มานี่ละแก้ อันแก้แห้งได้ดีมากเลย
อ่าอันนี้ก็คือจะสดร้อนๆตอนกลางวันอย่างเงี้ยมันจะโอเคนี่ น้ำยาป่าปลานิลครับวันนี้สูตรลุงเด่นเองนะครับผมจะทำเอง
เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนเนาะ
นี่แล้วก็เราก็ตักพริกตัก เอ่อ กระเทียมพริกออกแล้วเราจะเอาตีนไก่ลงไปต้มต่อให้มันเปื่อยๆครับเนี่ยมันจะได้ด้วยกัน
หอมแดง
อ่าตรงนี้ครับอ่าขนมจีนน้ำยาเราแล้วก็โอเคเอาตีนไก่ ลงไปต้มให้มันเปื่อยๆครับนั่นต้มรอบต้มรอบก่อนแล้วนะต้มต้มน้ำทิ้งรอบหนึ่งนะครับแล้วนี้เอามาต้มอีกรอบหนึ่ง
รอบนึง
ถ้างั้นมันจะเป็นฟองเป็นอะไรครับก็เลยเอามาต้มอีกรอบหนึ่งนี่ เปื่อยๆน้ำข้นๆนี่ระวังน้ำร้อน อ่ะ
อย่างตะหมอก
จ้ะเดี๋ยวรอดูจับชายสูตรยายทันด้วยนะสูตรจีนยูนา
โอ้ยยายท่านจะเฮ็ดจับชายตัวนี้
อืม
อาม่า
เอาละครับพี่น้อง
นี่ได้กิน
นาเล่เอากระทะไปล้างใหม่นะครับ
น้ำมันนั่งที่บรรยากาศ
ยี่สิบกิน
อืม
คักแล้ว
แล้วก็เอาพริกแกงที่นาเล่ผัดมาผัดใหม่ เดี๋ยวถึงจะเอาหนูที่เราคั่วแยกไว้อีกทีหนึ่ง จะได้หอมๆพี่น้องนี่ หอมพริกแกงตามเองเลยครับ แกงจนหอมแล้วก็เอาหนูลงไปคั่วต่อเลยครับนี่หลากหลายเมนูนะครับก็ให้เก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้เห็นโอ้น่ากินนะนั่นเลย
อีเลยอีกา
โอ้น่ากินขนาดเลยเนี่ยดู นี่ครับ
ถ้าท่านผู้ชมได้สิกินนี่แฮงสิเป็นตะคัก
แม่นบ่ <laughs> หอมโอ้กินข้าวตากแดดเด้อพี่น้องเด้อแดดเริ่มมาแล้วโอ้ย
นี่ละบรรยากาศบ้านเฮา
หอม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 ครับ
ความเจิดจ้าความสว่างไสวัยของปีใหม่นี่เมื่อนี่โอ้โหสมบูรณ์แบบ
อืม เด้อ จ้าโอ้สุดยอดครับ
ประมาณนี้
ใส่ไปนะครับ แถม <laughs> โอ้โห ใจดีมากครับนาเลนี่ยิ่งปีใหม่ยิ่งใจดีกว่าปกติครับ ปกติก็ใจดีมากเลยนะวันนี้ <laughs> กล้องซูมเห็นได้เปล่าเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยใจดีมากนะครับหนูหวานขึ้นมาเลยพี่น้องนะ
ของแท้
<laughs> ของแซ่บหนูหวานมาเลยพ่อลุงละ พ่อลุงอยู่ไกลๆให้กำลังใจ นี่อ่าเติมน้ำอีกหน่อยหนึ่ง
ตุนครับตุนตุน
อืมตุ๋นให้น้ำซุปหนูมันออกก่อน
เออตุนให้เปื่อยหน่อย
ทำให้น้ำซุปหนูมันออกครับนี่ดู ใส่กะเพราไปแล้วครับพี่น้อง
แต่พาไปแล้วนี่ก็พร้อม
โอ้นั่นเลยน้ำยาป่าเอ้ยต้นจับฉ่ายเอ้ยมีเนื้อวัวเอ้ยจะกินอะไรดีเนี่ยวันเนี้ย
โอ้มาแย่งซีนกันเนาะในตอนนั้นจะเป็นพระเอกมือนี่
อืม จ้ะ อันนี้เมนูตอนเช้าๆกันครับนะ
หนอกวัวยักษ์ก็ยังไม่ได้ตัวออกงานเลย
โอ้นอกนอกก็เดี๋ยวนองวัวก็ยังยังไม่ออก
เดี๋ยวเอาตัว
เดี๋ยวต้องย้ายถิ่นฐานก่อนกินข้าวออเดิร์ฟสักหน่อยก่อนแล้วค่อยย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่มันร่มๆครับ เดี๋ยวแดดไล่เราละ
โอเคแล้วนะนี่ก็ได้
ไปตักเลยกินเลยรอชิม
ไม่ แต่มอนก็ เอ้ย
โอ
หัวห้นูจ้าคนหนูกินหนูไหมครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วตักตักทีละหน่อย
กินหนูไหมจ้า อื
โอ
มให้คิวซีตรวจสอบก่อนเลย
้ขั้วหนู ขั้วหนูนั่นเลยพี่น้องเป็นตาแซ่บคัก ฮะ นี่หมอนชิมเบิ่งดู ยากินก่อนนะ ยากินนอนหนู
ว่าสิไปเอาซ่อน
กินพอแล้ว กินกับข้าวเหนียวเลย นี่ อ่ะอ่ะ
โอ้จางจาง
นี่ จางยัง
จางน้ำปลา
จางน้ำปลา เอายายก็กินหนูอยู่ให้พี่น้องเอาลองชิมดู เออ
จางมาเลย
เออ ห่อนเนื้อ ยายเดียวจางเดียวน้ำปลามาใส่ให้หน่อยนึง โอ้ยายเอ้ยกินได้เยอะให้พี่น้อง
ตาถามได้ว่าน้ำหนัก
หอมเนาะ
เท่าไหร่เดียวนี่
หอมมากของนั่นเลย
วันใดมึงติดจบเนาะเม่นเลยว่าคือรถย่ำไหนเขานั่งอยู่ข้างหน้าเขาถึงเลยเด้อว่า
อืมขั้วหนู ก่อนที่จะทำจะทำจับฉ่ายดู ใส่กะเพราเข้าไปอย่างนี้นะ
เรียงเลยรถ
กินข้าวตากแดดพี่น้องแดดเริ่มมาแล้วเมื่อกี้หมอกลงจากตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นสูงตอนนี้กี่โมงนะเก้าโมงกว่าแล้วมั้ง
เก้าโมงจะสิบโมงแล้ว อืม สุดยอดเลย
ว้าว
ว้าว
เข้มข้นมาก
เสียดายว่ามันไกลเนาะบ่กล้าน้องไฟบ่กินหนูเด้อ บอกไว้ก่อน
โอ้แบบ ทั้งเผ็ดทั้งนัวทั้งแซ่บกลมกล่อมมาก ข้าวสวยสักจานจานใหญ่ๆด้วยนะ
จ้ะ
สุดยอด
แสดงว่าหิวหลาย
เกือบ
หิวๆไป
หิวแล้ว
แล้วนี่
ไปไปให้นักเรียนทำ
โหยโหแล้วนี่
อืม นี่ต้มจับฉ่ายซี่โครงยักษ์เราจะเริ่มแล้วครับนะสูตรอาม่า
สูตรอาม่าแม่น
อาม่ามาจากมณฑลยูนา
อ่ะ
เอ๊ะ
จากมือสังหารมาอีกแล้ว
ครับอืมพี่น้องนี่ เมื่อคืนสองซี่โครงยักษ์นะครับกินไม่หมดครับ
เดี๋ยวตาหมอนบ่ได้ใน
อ่านี่สับเนี่ยเราจะสับแล้วก็เอาใส่จับฉ่ายนะ ที่เหลือนี่ก็เสิร์ฟให้คนกินกัน
อ่ะ
โอ้พี่น้อง
อืม
เนื้อซี่โครงย่างแบบนี้นะครับ แล้วเราเอาไปตุ๋นนะครับมันจะมีความหอม พี่สายเชียร์เคยทำให้กินมันหอมจริงโอ้นี่ครับดูซี่โครงอ่อนครับเนี่ย น้องเลยหั่นอย่างนี้เลยพี่น้องดูแสงมันเยอะไปหน่อยนี่ครับนี่นี่ซี่โครงอ่อน
เลือดเลย
พวกนี้เราเอาไปตุ๋นนี่นะเออดู โอ้ มาเมนูหลากหลายครับวันนี้ ก็ดูน้ำยาก็ดีกินตับฉ่ายก็ดีนะสุดยอดพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวย้อนกลับมาดูเมนูน้ำยาป่าหน่อยน้ำยาป่าปลานิลครับนะ พริกแกงเยอะๆเครื่องหลายๆใส่กระชายเข้าไปนะครับ ตำแล้วเดี๋ยวก็ย้อนกลับไปใส่ในน้ำต้มใส่ตีนไก่ด้วยวันนี้ ไปดูไปดูน้ำปลาแหลกนี่
เอ๊ะปลาร้างามงาม
ปลาร้าโอ้ยายทันทำไหมโอ้ปลาดุกด้วย โอ้เป็นปลา
อู้อยากจำได้วะ
โอ้ยเป็นตะแซ่บปู
เอาออกไปก่อนเลย
เบิ่งแต่สีสัน
ล็อกไปก่อนนะล็อกไว้ไหนดีเนี่ย
ลอกไปทางได้ดีฮะ
ล็อกไว้นี้ได้ไหม เดี๋ยวล็อกใส่ฝาไว้ก่อน
อืม
นี่ปลาดุกนะเดี๋ยวบีบมะนาวใส่พี่น้องกินกับข้าวเหนียว
โอ้ยหมดเมืองมันทางแซ่บ
เฮ้ย
งั้นครับเรามาดูนี่อ่านี่นี่นี่ นี่ปลานิลที่เราตำเมื่อกี้เห็นไหม
อู้ไอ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 
โอ้เครื่องเครื่องเยอะอย่างนี้เลยนะ
ไอไอ
ดู อืม
ไปว่องไหม
ไก่ลังกระตุนดีๆมาดูนี่
จะกินข้าว ไปก็นั่งกินข้าว
ดูดิ
ก็ควัน
โอ้ดู
ใส่ไป
กล้องกล้องอยู่นิ่งๆกล้องอยู่นิ่งๆก่อน
เดี๋ยวก็จะมีไอ้ตัวช่วยเยอะ
สองอันละ สามละ เข้มข้นมากนะปลานิลสองตัวแต่ว่าเราก็ใส่เครื่องแกงเยอะครับ
ไงเฮาอยู่ใส่วะ
คนนี้ก็บ่มีคนนั้นก็บุยบายบุยบายอยู่
อืม มันจะอุ้ย
ไปไป
ตกข้างนิดหน่อยนึง นี่มาดู
จัดเลย
คนเลย
อู้เข้มข้นมาก
เดี๋ยวใส่ใบมะกรูดเข้าไป แล้วน้ำยาป่านี่มันใส่กะทินะผมไม่ชอบกินน้ำยากะทิใส่น้ำปลาร้าเพิ่มไปหน่อย น้ำปลาร้าจะทันครับ ว้าโถ สีมันขึ้นมาจากเนื้อไก่เนาะ ดูสีสันนะดูสีสันน้ำแกงนะครับ
เหมือนน้ำกะทิเลยนะ
อืมอันนี้เป็นน้ำยาป่าเด้อพี่น้องนี่เดี๋ยวใส่ใบมะกรูดเข้าไปราดบนขนมจีนร้อนๆครับนะใครอาการไม่รู้สึกไม่ดีไม่รู้สึก
อืม
ที่ขั้นเนื้อขั้นตัวซดอันนี้เข้าไปนี่รับรอง
หายเลย
หายเลย <laughs> อ้าวโอเคเดี๋ยวได้เกือบได้กินละ ดูมาดูใกล้ๆอีกนิดนึง
ไป
เสร็จแล้วครับ
ละลายไขมันดู
น้ำยาขนมจีนตีนไก่สูตรลุงเด่นใส่ใบมะกรูดเข้าไปยาย
นี่เอาเกี้ยนี่เดี๋ยวก่อน
ใส่ต้นหอมเข้าไป
โอ้ยน่ากิน
นี่แล้วก็เวลากินก็
ย่างหน่อยย่างหน่อยย่างหน่อยยังไม่เสร็จเด้
โอ้โห
อย่างที่ว่าที่ว่ามาแต่ว่าท่านเนี่ยจักย่างอยู่นั่น
ใส่ขนมจีนแล้วก็มี ตีนไก่
สองปุกของมันบอกมันมีอย่างเนี้ย
เนื้อปลาตูใต้ๆหน่อยโอ้น้ำพูดไปก็น้ำลายไหลใบมะกรูดครับ
อยู่ในนี่ละอยู่ใน
โอ้ กินไก่ยิ่งตุ๋นไปนานก็ยิ่งจะอร่อยนะเดี๋ยวซดให้ดู
เอาไว้ย่างมันเดียวเดียวเพราะว่าเขาก็
โอ้น้ำลายไหล
ได้คาบแรงอีกจัดไป
นี่
เข้ามาลุ่มๆหน่อย
เอาไว้กินตอนปีใหม่
เพราะว่ามันเลย
เอาไว้กินตอน
พวกเครื่องก็ได้เหนือมันเป็นครับเขาเนี่ย
เทศกาลอย่างเงี้ยทำกินแบบนี้ครับมันจะ
นอนแล้วกิน
มันจะฟินมาก นะ
แก้แห้งแก้แห้งนี่แหละได้ดีอ่ะ
นี่ มันร้อนนะ น้ำลายก็ไหล
เนี่ยเอาไปซีกินแล้ว
อืม
อันนี้มีแต่ย่างอย่างเดียวไว้บ่
อร่อยจริง
อันนี้มีแต่ย่างอย่างเดียวใส่
อืม
โอ้แม่แม่ปอนเอาสองแพ็คของเฮานี่ไปย่าง
อืม
อืม
เพราะว่ามีแต่ย่างอย่างเดียวเพราะเขาบ่ได้หมักได้หยังอยู่แล้ว
อืมอร่อยมากเลย
ก็แม่น้ำกะทิได้ดีเนาะแต่ว่าสีเหมือนน้ำกะทิ
อืมใส่ตีนไก่นี่เข้าท่าเลย
น้ำป่าน้ำป่า
มันได้น้ำซุปจาก
น้ำ
ตีนไก่ออกมาเนาะแล้วมาบวกกับปลามันเข้มข้นนี่ครับ
อ่าน้ำน้ำอืม น้ำจากตีนไก่
อืม
ลอยวู้
สูตรของยายทันยังอีก
โอ้ย
ลอยแรงลอยแรง
นานนะยายทันบอกนอกเยี่ยมนานใครอยากเห็นเดี๋ยวอาจจะได้ถ่ายให้ให้ดูเก็บบรรยากาศ
ค่ะ
เตรียมเสร็จแล้วล่ะแต่ว่าเวลาเราทำเราจะได้ตุ๋นตุ๋นประมาณกินเที่ยงพอดีแหละ
ไปเรื่อยๆ มามาใครยังไม่ได้ชิมอยากจะให้ชิมครับ
มาเด้อกินขนมจีนค่ะ
ขนมจีนจ้ะน้ำยาตีนไก่ อืม
แซ่บหลายแซ่บแห้ง แซ่บอีหลี
ผมจะอยาก กดร้านได้
เงินบีเคนมาเนี่ย
เอิ้นพี่เคนมาแหน่ พี่เคน
ไปเคน
<laughs>
พี่ถึงมาจากเข็มสี่แล้วนะ
ปีใหม่ ปีใหม่แล้ว มาเที่ยวเชียงรายเด้
เชียงรายหนาวหนาวไปเคนสาวก็สวยสวย
อ
ขาวโบ๊ะเลย
อ่าขาวโบ๊ะเลยแหละ
<laughs> แต่
อืมดู อืม
ฉีกเลย
อร่อยจริงว่ะ
ดีๆแกน
เติมน้ำปลานิดหนึ่งได้ เข้มข้นกับน้ำปลาร้าละแต่ว่าใคร ชอบ เข้มข้นกว่านี้หน่อยอืม ใครชอบเผ็ดกว่านี้นะ เขาเรียกว่าอะไร
ทอดพริกเลย
ทอดพริกอ่าทอดพริกก็กินกับอีกมีผักเยอะๆผักกำลังจะซอยอยู่เดี๋ยวทีมงานกำลังซอยผักซอยอะไรนะครับ อืม ตีนไก่อาจจะยังไม่เปื่อยมาก แต่ว่าใช้ได้ละ เดี๋ยวถ้าจะให้มันดีๆเนาะจะแบบจับแล้วลูดมาเลย นี่นี่นี่ขนมจีนตีนไก่ โอ้สูตรนี้ เป็นครั้งแรกที่ทำนะที่ว่าขนมจีนปลาแล้วใส่ตีนไก่แล้วใส่ใส่ปลาด้วยเนี่ย ชิมไหมอร่อย ต้องกินกับกะหล่ำปีใส่บางๆอย่างนี้ครับนี่ดู
กะหล่ำกะหวานหวานเลย
กะหล่ำหน้าหน้าหนาวเลยเนาะหวานกรอบดีครับ
กรอบหวาน
ตื่นมานี่เลยไป
นะให้ยายทันตักไปให้ยายทวดกินหน่อยที่บ้าน
เอาไปให้ยายทวดส่งยายทวดด้วย
นี่ครับ ร้อนๆน้ำยา ปลานิลสองตัวนะจากร้านปูเป้ครับปลานิลจาก ปูเป้ปลาสดบ้านเราให้ปลานิลมาเมื่อคืน ก็โอ้ยยาย อืมราดบนขนมจีนเลยนะนะยายเหมาน้ำหน้าเนาะ ใส่น้ำแดงๆหน่อยเออนั่นแหละครับ จ้ะเดี๋ยวเราจะได้ย้ายหลักย้ายฐานกันนะครับเพราะ สวนโรงเรียนถ้าเป็นตอนเช้าๆในแดดมันจะไล่มาเรื่อยๆเนี่ยแต่เราจะย้ายไปอยู่ตรงนู้น
เออเออเออเดี๋ยวเขารำคาญเดี๋ยวเขารำคาญง่ายมาได้เลย
จะจะเย็นดิ
น่เห็นไหมไฟยอง
อืมเดี๋ยว มันโดด นั่ง
ป้าตัว นี่แหละพี่น้องเอ้ย ตุนเข้าไปครับราดขนมจีนใครกำลัง ตื่นมาแล้วปวดปวดหัวนะกินอันนี้ของโรงเรียนลงไปนี่รับรอง จี๊ดเลยแหละ อากาศนะครับเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็หนีหนีตามพระอาทิตย์พระอาทิตย์มันก็จะมาเรื่อยๆตอนนี้สวนโรงเรียนมันก็จะร้อนอย่างนี้นะครับมันก็จะ ก <coughs> ลางวันนี้มันก็จะ อยู่ข้างในนั้นเย็นอยู่แต่ว่าถ้ามันอยู่ใต้ต้นไม้จะเย็นกว่านะครับนะก็กินข้าวกินปลากินขนมจีนนะครับกินกับพี่กับน้องนี่แหละครับพี่น้อง นี่อ่ะเดี๋ยวมาชิมกันครับขนมจีนลุงเด่นนี่เขามี
นี่อย่าง
ฉลองปีใหม่เนาะนี่
ใส่ยาก
ไส้หวานนะครับมีหมูสามชั้นนะมีคอหมูย่างเห็นไหมนั่นเลยเตรียมมา เมื่อวาน
เฮ็ดผู้เดียวตีหน้า
จับชายสูตรอาม่าต้องรอก่อนครับเพราะว่า
ห่วย
มันหิวกันแล้วครับรอจับชายคงไม่ไหวจับชายต้องอีกสักพักหนึ่ง
กี่ไร่
นี่ สดร้อน
กี่ไร่ตัวบ่มีผู้มาเฮ็ดสวย
กิน น้ำขนมน้ำ
ๆครับ
อืม
ขาว
ขนมขนมจีนขนมจีน
เนื้อปลานิ่นเนาะ
ครับเนื้อ
เลย
อืมถือว่ากี่
ปลานิล
โอดี
ไร่ตัวบ่มีผู้มาเฮ็ดสวย
ใส่กินกับ
เราต่อแถวกันปานว่า
อ่า บุฟบุฟเฟ่ไง
ขายดีเนาะ
ขายดี
เหมือนโรงโรงเรียนเปิดโรงท่านบ่
<laughs>
ใส่ตีนไก่เข้าไปด้วย
เออโอ้นี่ฉลองวันเกิดย้อนหลังให้ยายรูนด้วยนะ
นะ
เมื่อวานวันเกิดยายรูนเมื่อคืนตอนเย็น Happy Birthday ยายรูนด้วยเด้อ จ้า
คนเพื่อนๆทุกคนค่ะ
จ้า นอกจากจะเป็นแม่ครัวไม่พอเป็นนักร้องให้เราได้ด้วยนะ <laughs> ยายรูนนี่ไม่ธรรมดานะ
สบายมาก
entertain entertain
ตื่น ตื่นขึ้นมาวางได้ก็แม่เป็นหยังแค่เจ็บแขนติ
ฮะฮะ
ยกอะไรมาเลย
เจ็บแขนบ่
เจ็บแขนตัวเพราะว่า
เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูคลิปแล้วกัน
เปิดเบื้องแล้วตะเศร้าแล้วเบื้องไปเบื้องมาโทรศัพท์เลยเบิดแบตแล้ว
อืม อืม แสบน้อยเลย ใช้ได้ใช้ได้
เพื่อนๆมีโอกาสก็ไปซื้อปลานิลใส่กระชายเยอะๆนะครับยิ่งกระชายเยอะๆยิ่งอร่อยถ้าจะให้อร่อยสุดกินกับหัวปลีแล้วก็ ใบแมงลักอ่ะ
หอมเนาะ หอมเนื้อปลา
แต่แล้วแต่คนชอบใบแมงลัก ดูจะทานจ้วบพอให้อืม
น้องเด่นชิมไหม
ผมกินคนเดียวไปสองถ้วยละ
เป็นของชอบ เป็นของชอบ กินง่าย กินขนมจีนวัยรุ่น กินขนมจีนกินตีนก็ได้นะ
<laughs>
ชอบขนมจีนกินตีนด้วย
อ่า อืม
ว่า
สดน้องน้องฝ้ายชอบแบบน้ำหน้าจะทานไม่เอาน้ำหน้าจะทานก็จะเอาไม่ชอบเผ็ดมากก็ สีอย่างนี้
เพราะว่าดวงวะ
อืม
แซ่บจ้ะ
เออ
ไม่กินอย่างอื่นแล้วเหรอ ผัดหนูผัดหนูก็มีนะ กับข้าวซี่โครงซี่เกริง
ได้ขนมจีนถ้วยนึงนี่กะ
ลองท้องไปก่อนเนาะ
ฉายาปีใหม่
เดี๋ยวรอดูกินอันนี้อีกเขาเรียกอะไรเนี่ยเอ่อ
ใส่ยะ
ไส้ย่างนะครับเนี่ย